สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเจ้าไฟฉายคาดหัว ไฟเครื่องบิน M19 ตัวนี้เป็นแบรนด์ของบังโอ๊กราชาไฟนะคะ นี่นะคะ ลักษณะของน้องนะคะจะไม่เหมือนกับไฟฉายที่เราเคยพบเห็นตามท้องตลาดทั่วไปนะคะเขามีชื่อว่าเจ้าไฟฉายเครื่องบิน M19 นะคะ นี่นะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะประกอบเป็น 2 ส่วนนะคะมีส่วนบนกับส่วนล่างนะคะส่วนบนเขาจะเป็นทรงกรวยนะคะ ออกแบบมาให้ระบายความร้อนได้ดี เพราะวัสดุเขาทำจากอลูมิเนียมนะคะ ข้างล่างเนี่ยค่ะตัวเครื่องทำจากไฟเบอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านล่างเขาจะบรรจุแบตเตอรี่ลิเธียม 4 ก้อนเป็นแบตเตอรี่ 2 ก้อนละ 2,500 มิลลิแอมป์4ก้อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ขยับขึ้นมานิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นที่ชาร์จนะคะ จะเป็นเหล็กคู่นะคะ ตรงนี้สามารถชาร์จไฟบ้านหรือชาร์จไฟในรถได้นะคะสำหรับถัดมานะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ ตัวนี้หากปุ่มใดปุ่มหนึ่งเสียก็สามารถใช้อีกปุ่มหนึ่งได้นะคะสำหรับปุ่มเปิดปิดนะคะ นี่นะคะสามารถใช้ทดแทนกันได้นะคะ ต่อมานะคะตัวนี้นะคะเป็นสถานะบอกแบตเตอรี่นะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์แบตนะคะให้มาทั้งหมด 4 ก้อนนะคะ จะได้รู้นะคะว่าเราใช้ไปแล้วว่าไฟเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ตรงนี้นะคะดีมากเลยนะคะค่ะนี่นะคะ รูปทรงเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ปรับนะคะได้ 90 องศากันเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ วัสดุคงทนแข็งแรงมากเลยนะคะหันกลับมาดูนะคะ ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นส่วนที่รองรับกับศีรษะของเรานะคะ ตัวนี้ออกแบบมาเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีช่องตัวนี้นะคะ ช่องหมุนเกลียวนะคะ ไว้สำหรับติดตั้งกับอุปกรณ์เสริมนะคะอย่างเช่นขาตั้งไฟนะคะตัวนี้แล้วมาดูถัดมานะคะ ตัวนี้นี่นะคะเขาจะมีปุ่มแก๊ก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 อย่างนี้นะคะ ปรับแรงนะคะ ทนทานแน่นอนนะคะ แล้วก็สายนะคะ สายของน้องเขานะคะ เป็นสายอย่างดีอย่างนี้เลยนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ สายอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้ที่นี้นะคะมันมีดียังไงเนาะพูดต่อนะคะ ตัวนี้ความสว่างเขาเปิดสุดนะคะ อยู่นานได้ถึง 10 ชั่วโมงนะคะ ถือว่าสว่างข้ามคืนแน่นอนเลยค่ะตัวนี้ทีนี้มาดูโหมดการใช้งานนิดนึงนะคะ ปุ่มกดนะคะ ตัวนี้เขาจะมี 2 ปุ่มนะคะ มาดู step แรกเป็นการเปิดไฟนะคะ ตัวนี้เปิดสว่างสุดนะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้เป็น drop ไฟนะคะ รอบที่2นะคะกดครั้งที่3นะคะก็จะเป็นการไฟกระพริบไฟฉุกเฉินนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าหากเราต้องการจะเร่งหรี่แสงไฟทำยังไงนะคะ เปิดนะคะแล้วก็กดค้างเอาไว้นะคะ เมื่อได้ไฟที่ต้องการนะคะ เราก็ค่อยๆปล่อยมือนะคะ นี่นะคะ มันก็จะปรับระดับนะคะแสงไฟตามที่เราต้องการได้นะคะ ถ้าไฟแบบว่าที่มันอ่อนลงมานะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ได้ถึง 20โมงกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ร้านของเรานะคะมีรับประกันสินค้านะคะ 3 เดือนนะคะ สินค้ามีปัญหานะคะ สามารถเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะคะ ตัวนี้กับเจ้าไฟฉายเครื่องบิน M19 นะคะ หากสนใจนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ กับเจ้าไฟเครื่องบิน M19